เออ จัดเลย สวัสดีแซมซายแม่ป้าบังปะโอนสุผู้สุคนครับนี่ คลิปสายๆ ครับ โอ้ เกี่ยวข้าวล้มปู นาหลอกครับ บิ่งใหญ่ๆ นางานใหญ่ ข้างวัด เอ้ย บ่แม่นข้างวัด ข้างสำนักสงฆ์เนาะ เดี๋ยวบอกลุงชายขายรถดำไปซื้อรถเกี่ยวคูโบต้าอยู่ รถดำก็บ่ได้แล่นดินเนาะ แล่นก็บ่ได้เงิน บ่ต้องแล่น อันนี้บ่ทันได้ลงนาจกเงินจ่ายแล้ว โอ้ ฤดูกาลหนึ่งก็ได้เกี่ยวข้าวประมาณ บ่มีรถภาคกลางมาก็ได้อยู่ครับ เป็นเดือน ไปเก็บไปเรื่อยๆ ครับ ก็สิได้สะสมไร่ตั๊วเนาะ ปีนี้สุปกรณ์ไฮเทคกะ 900 ไร่ครับ แปรพันธุ์ ตอนนี้ก็ผ่าน 6 ผ่าน 7 แล้ว เสี่ยร้านกำนันแพรว มาเจอข้าวปูเสื่อครับนี่ ไปดันกันยาวๆ เอาลุง
มื้อนี้บ่มีหม่องดากเบรกหรอกมื้อนี้ ไปลงไปก็มาไปตำหัว อันนั้นวัดเขาเลย
เอาอีลุงสำปีนั้นมาเกี่ยวกับสารวัตรโพให้ไร่ละ 10 บาทนั่นก็ยังได้ 200 กว่าไร่ ลุงสำหอบเงินแสนไปเสย บ่ให้ทิปหมู่เฮาอีกต่างหากเด้ โอ้ ให้ไร่ละ 10 บาทเนาะ หมู่เฮาเซาๆ ว่ะ โอ้ บ่อึดคนขับให้ดอก ให้แต่เอารถมาไว้
นั่นแหละ
เออ
แล้วว่า พวกเขามาเอารถเด้อ ว่าบอกที่ร้าน
บ่อึดแต่คนขับดอกนี่ เออ
คนที่บ่ว่างว่ะ
เออ ไอ้คนเฮ็ดเวียกเจ้าของไป เจ้าค่อย
กระปุ่นเข้ามา
บ่ทันได้หนูพอหางอยู่ ดันกันยาวๆ บิ่งใหญ่ๆ ครับนี่ บิ่งนี่ก็ประมาณ 3-4 ไร่นั่นแหละครับ นี่ก็จะได้อุ้มใหญ่หนึ่งเนาะ 2 ตันกว่า คนอุ้มก็ 2 ตัน 4 ครับ 2 ตัน 5 ปูนอุ้ม ยัดเข้ามุมเข้าแจ ดันกันยาวๆ เข้าหล่มปูไปเลย ไหลเป็นไหลครับเขา โอ้ ไหลยาวๆ การยาวๆ แดดร้อนๆ ลมก็บ่วีวีครับ นิ่งครับ อากาศร้อน ร้อนถึงร้อนมาก ฤดูร้อนนะครับเนี่ย ไม่ใช่ฤดูหนาว ใกล้สิ้นเดือนพฤศจิกแล้วครับ จะเข้าเดือนธันวาแล้ว จะสิ้นปีแล้ว